เรียกว่าสะเทือนวงการบันเทิง หลังจากนักแสดงหลายรายทยอยออกมาเทผู้จัดการส่วนตัวตามกันมาติดๆ โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด บุ๋ม ปนัดดาแฉ ผู้จัดการดาราช่องน้อยสีชื่อดัง ลวนลามดาราในสังกัด บอกให้ไปนอนบ้านสุดท้ายขอจับของลับ เผยตอนนี้อยู่ในตอนการดำเนินคดีแล้ว กลายเป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียว หลังสามนักแสดงสาวอินฟลูสาว เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเอาผิดกับผู้จัดการดารารายหนึ่ง หลังทำพฤติกรรมคุกคามทางเพศ ล่าสุด บุ๋ม ปนัดดา พิธีกรชื่อดัง ก็ได้ออกมาแฉถึงประเด็นนี้เพิ่มเติมผ่านรายการ ตกมันบันเทิง โดยครั้งนี้เป็นเรื่องราวของผู้จัดการดาราช่องน้อยสีรายหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศต่อเด็กในสังกัด ล่าสุดดำเนินคดีผู้จัดการดาราช่องน้อยสีคนหนึ่งก็เป็นชายไม่แท้ เขาเป็นผู้จัดการของดาราดัง ทำกับดาราชาย ให้น้องไปนอนค้างที่บ้าน แล้วเข้าไปลวนลามน้อง โดยการบอกว่าขอเปิดอวัยวะเพศ และทำการของลับ ที่ผ่านมาไม่เปิดเพราะว่าตอนนี้ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว